เอาดิเอาดิ เอาดิยังไงยังไง อยู่หลัง มาจากไหนมาจากไหน นี่อ่ะเอาไปหนึ่งนัด เอาที่เตครับมีเตจังหวะนี้ ยังไงครับพี่ อะไรครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเพื่อนเราโคตรโหด โอ้ ดูเลยครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่วันนี้เรามารับชมกันอีกครั้งนะฮะก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ <laughs> ผมถึงกลับมาตรงนี้อีกครั้งจำได้ไหมว่าผมกลับบ้านไปแล้วนะฮะ โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย แล้วประเด็นคือเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับ มันเหมือนกับว่า เกมมันเซฟไม่ทันหรือยังไง <laughs> โอเคแล้วเราโอ้โหสภาพเราก็ดูไม่ได้นะตอนนี้ แล้วใกล้มืดด้วยนะเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปนะผมแล้วก็ไปรีตัวเองตั้งนิดนึง ไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆ ปึ๊บ วันที่1ผ่านไปนะผม เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มืดใกล้มืดแล้วด้วยนะฮะโอ้โห ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไปตีบ้านได้อีกหลังนึงแล้วกันนะผม เรามี quest มาเนี่ยเอาไงดีนะ จอดรถให้เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ยัดของไป เอาเฮ้ย ทำไมยัดไม่ได้อะ โอ้โหรถจอดล้อหลังไม่เข้าเส้น ล้อหลังต้องเข้าเส้นด้วยนะ เก็บมาของซ่อม ปึ๊บ เก็บน้ำมันไปเก็บนี่ไปเก็บไปให้หมดนะผม ก็เหลือประมาณนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องรีบไปรักษาตัวเอง <laughs> สภาพดูไม่ได้เลย โอเคครับรักษาตัวเองแป๊บ ยารักษาเหลือ2
Almost out of those.
เอาระเบิดไปนะผม เฮ้ย เอานี่ไป ประมาณนี้แล้วกันนะผมกับกระสุนแค่นี้ หวังว่าจะเพียงพอนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันนะผม ส่วน quest ตรงนี้เราก็ไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ยผมว่าเรา เดี๋ยวค่อยแล้วกันฮะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปโซนแถวๆนี้ดูนะผมเนี่ย มันน่าจะมีบ้านแดง เอ้า มาถึงก็ควับเลย ผมว่าที่นี่ต้องใช้รถกระบะว่ะผมว่านะ ถึงจะ work โอเค นี่ผมบ้านแดงใช่ไหม บ้านแดงปะเนี่ยไม่ใช่เหรอโอ้โห บ้านแดงไหม ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย หรือว่าอยู่ด้านล่าง มันต้องมีหลังหนึ่งอะตรงเนี้ย ไม่มีนะ งั้นก็ไปเทคที่อื่นเลยแล้วกันนะผม ตรงนี้ไม่มีนะครับ โอ้ย รถมันไม่ work นะที่จะมาลุยตรงนี้ โอ้ย ไม่ work ครับผมตรงนี้ต้องมีบ้านแล้วล่ะ มีบ้านครับแต่ไม่รู้บ้านแดงเปล่า ไม่ใช่นะครับผม หลังนี้ก็ไม่ใช่ หลังบนใช่ไหม แถวนี้ยังมีอีกนะ หลังนี้ไม่ใช่โอ้โหหลังหน้าล่ะ หลังนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ เอาละครับผมมืดตึ๊บแล้วรอบนี้ มหกรรมตามหาบ้านแดง โอเค ข้างหน้านี้ เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะ แวะเติมน้ำมันได้เนี่ย จัดไปมาเนี่ย เก็บให้หมดนะผมตรงนี้ ของดี เก็บไปน้ำมันอีกหนึ่ง
Sweet.
เยี่ยม รู้สึกว่าจะมีซอมบี้มาด้านหลังอะมาเนี่ย แหม เติมน้ำมันให้เต็มถังนะผม เอาให้แน่นปัก เรียบร้อย ทีนี้เราก็เก็บของไป แล้วก็ขึ้นไปเก็บด้านบนนะครับผม ด้านบนยังไม่เก็บเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ
I got nothing.
มันมีอะไรปลอดภัยนะผมตรงนี้นะ อันตรายทุกสถานที่นะครับ มืดๆแบบนี้นะฮะ พลาดมาหลายคนแล้วนะผม ต้องระวังให้ดีเลยนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด ในเมืองนี้นะ ผมเองก็เคยพลาดนะผมแล้วก็หลายครั้งด้วยนะ ผมสามารถบิว อันนี้หรือยังน่าจะยังนะต้องการ8นะครับผม เราต้องหาเหล็กนะฮะ รู้สึกว่าเริ่มเราจะเลยลงเหล็กมานะฮะผมว่าไหนวะ ซึ่งอยู่ตรง อ๋อลงเหล็กดำนะ ไม่น่าจะมีอะไร งั้นเราก็ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มที่จะมืดแล้วนะผม หวังว่าเมืองนี้จะมองเห็นท้องฟ้าได้ง่ายนะ เนี่ยแยกเนี้ยมันมีของอยู่ตรงนี้นะแต่ผมยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวผมจะไปตีบ้านแดงตรง แถวนี้ก่อนละกันนะฮะผมจำได้ว่ามันจะมี บ้านแดงอยู่นะครับผม ตรงนี้ห้องน้ำไม่มีนะผม จำได้เลยว่าตรงนี้รถตำรวจโคตรเยอะเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้มันจะมีไหม ผมไม่เห็นนะครั้งนี้พวกรถตำรวจโอเคเดี๋ยวผมขอจอดเอาเหล็กก่อนละกัน ไม่เห็นนะครั้งนี้
Might be a safe spot to rest for a few.
มาเก็บไป ได้เหล็กครับผม1ถุง น่าจะมีมากกว่า1ถุง ลงไป จะมาจับมานี่เลย นี่ไง มีไหมไม่มีแล้วผมเกลี้ยงละ เก็บไปได้เหล็กมา1ถุงนะฮะ ตรงข้ามเรา มันจะมีอะไรปะอ๋อเป็น เอาโพสเป็นบ้านนะผม ด้านหน้าไม่มีอะไรนะตรงนี้มีแต่พวกฝูงซอมบี้นะผม ตรงนี้มีแต่พวกภูเขา ในแวกนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีอะไรไม่มีนะ มันมืดจนมองไม่เห็นเลยนะผม <laughs> ถนนนี่คือแบบเต็มไปด้วยความมืดแล้วก็ฝูงซอมบี้ที่เดิน เพ่นพ่าน โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไป ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดแมปนะผมว่า ใช่ไหม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมตรงนี้น่าจะเป็นจุดแมปหรือเปล่านะ โอเคจุดแมปนะฮะเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราย้อนกลับไปแล้วเลี้ยวขวานะผมมันก็จะมี สถานที่อยู่ นี่เดี๋ยวเราต้องมาทำ quest ตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะเท่าที่ผมจำได้ จะบ่อยมากๆ ตรงนี้จะมีบ้านแดงนั่นไง ผมเจอละ
That plague heart can't be far away.
โอเค
I think I smell it.
อย่างที่ตั้งใจไว้เลย เอาละ เราจะเข้าไปปั้นก่อนเนี่ย
There's gotta be a better way to do this.
มันเลือกเองว่ะ
Fire in the hole!
ไป ขึ้นไปโอ้ย
Still got company.
ทีนี้ซอมบี้จะมาพึบนะผมบอกเลย ซอมบี้มาพึบแน่นอน
That worked great.
มุมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เอาแบบชุดเล็กก่อนแล้วกัน
And we're down to the last one.
ยังไม่ค่อยได้ผลอะไรมากนะระเบิดนี้
No more of that.
เราต้องระเบิดลูกนี้นะ เริ่มเห็นผลละ ซอมบี้ก็น่าจะเริ่มเยอะละทีนี้ เอาละ ปาให้เต็มข้อนะ เฮ้ยแย่ละ ผิด เหลี่ยม
Got of those. Plague heart down!
โอเคแตกครับผม ไปลงไป เฮ้ยมันตบผมก่อนได้ไงวะ ติดขี้ดิติดขี้ดิ ติดขี้ดิ โอเคเรียบร้อยนะหลังนั่นไงมานี่เลย เจ็บหัวมัน น่าจะเคลียร์แล้วตรงนี้
Zip zero buckets.
เราเคลียร์ไปก่อนนะฮะ ซึ่งเป็นผลดีแน่นอนนะผม มันทิ้งไปมีดเราเยอะแล้ว เก็บของพวกนี้มากระเป๋าไม่เอานะ
That's pretty heavy.
ได้น็อตอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปคนเอ้ยเดี๋ยวเราของไปเก็บหลังรถก่อน เพราะว่าตรงนี้มันต้องมีของให้เก็บอีกนะน่าจะเป็นพวกกระสุนปืน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ของน่าจะเยอะ เอ้ยไม่เยอะนะเหลือ2ตำแหน่งนี่ไงได้อาหารมาอีก ถัดไปน่าจะมีบ้านแดงอีก นะผม
This place is empty. Better move on.
เราสามารถแท็กที่นี่ได้เลยนะผมบอกเลย โอเคผมว่าผมแท็กที่นี่ก่อนละกันนะ
The outpost is up and running.
เราจะ ได้เก็บของง่ายๆหน่อย ผมคิดว่าอย่างผม เดี๋ยวปืนอันนี้มันมีค่ามากนะผม เรามีปืนอยู่แค่2อย่างนะผม เอาปืนนี้เก็บไปก่อนแล้วกันเอาปืนนี้พกไป แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะผม คนนี้เป็นฮีโร่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวคนนี้มาเล่นบ้าง ให้ปืนนี้เข้าไปกระสุนนั้นที่เขาได้มาจากตัวเก่าก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอากระสุนนี้มาเหลือน้อยแล้วกระสุนนี้ เราต้องทำ ของแล้วนะผมน่าจะเป็น เราต้องวางไอ้นี่แล้วป่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถวางได้นะผมเพราะว่า มันเป็นสถานที่เล็กนะครับ มันเป็นข้อเสีย โอเคอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมต้อง เนี่ยต้องวางเจ้าเนี่ยนะผม เอาระเบิดมาก่อนละกัน แล้วก็ เราต้องใช้ปืนนะผม อาจจะต้องใช้ M16 แล้วก็บอกหนึ่ง เป็นออโต้ไหม โอเคออโต้นะ กับกระสุนที่มีก็ประมาณนี้ นะครับ ป่ะเดี๋ยวลองดู ว่าจะไหวไหม เราก็ภาวนานะว่า เราจะต้องไหวนะผม บ้านแดงน่าจะอยู่ตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะผมว่านะ ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะผม โอเคไม่มีอย่างที่เราคาดหวังไว้นะผม ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็กลับนะผม <laughs> เฮ้ยผมเจอเปโลว่ะเพื่อนๆนี่มันเอาประตูผมไปละข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องลงไปเล่นกับมันก่อน เฮ้ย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  โอเคมานี่เลย แสบแสบมากเหรอ บังอาจมาเอาประตูฉันไปข้างหนึ่ง มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละ โอเคตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีบ้านนะฮะ ตรงนี้จะมีพวกอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะ เราลงสำรวจได้นะผมแต่ว่า รู้สึกว่าในแบบนี้ไม่มีของให้เก็บแล้วนะผมสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นไม่แน่ใจนะผมงั้นเดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับคนนี้ ไป let's go เราต้องขึ้นมาด้านบนเลยนะบริเวณบ้านของเรานะผมด้านบนนี้
Bloater. So gross.
โอ้โหเดอร์ด้านหน้า งานงอกแล้ว อุ้ยอุ้ยโบเดอร์วิ่งชนรถ
Smells nasty.
เกือบเกม ให้เราหาของนะผมในเวลาที่กำหนดเนี่ย อุ้ยแม่งเลยโดน ลงไป
Dear God, I'm tired.
โอ้ยโดนจับไม่ได้เลย เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆมาวิ่งไปนี่ก่อน
A bloater!
ดูแล้วว่าโบลเดอร์ จงใจเย็นๆหน่อย ด้านล่างมีบ้านเลยเหรอ โอเค ไปเดี๋ยวเราวิ่ง แทบทางนี้นะ โบลเดอร์ตัวนี้ต้องระวังนะผมอย่าเข้าไปใกล้มัน ตัวนี้ยังไม่ skill ยังไม่เก่งแน่
So fucking tired.
เลยสอดใครไม่ค่อยเห็น ไปรีบขึ้นไป แล้วก็รีบหาของให้ไวเลย เดี๋ยวเข้า
Well, it's not much.
ไม่มีของที่ต้องการอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเข้า นี่เหรอ อุ้ยแม่งเอ้ยทำเสียจังหวะ จบแล้ว มานี่ก่อน ต้องเดินล้อก่อนแป๊บหนึ่ง หลังรถแฮะอุ้ยโอ้ยอย่าติดเชื้อแม่งเลย <laughs> อ่ะขึ้นมานี่ก่อน อันตรายมากๆ โอ้ย พวกซอมบี้ตัวแสบทั้งหลาย ไป วิ่งไปวิ่งไปซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไป ซอมบี้จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะตอนนี้ เท่าที่ผมรู้นะ
Nothing here. Like, at all.
โอเคเข้าไปเข้าไป น่าจะเจอของ
Finally.
โอเคเจอละเจอละ
Fucking A!
ของที่ต้องการ ไปนะครับผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ใครอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่แล้วหนึ่งนะครับ ไปขึ้นรถ แล้วเข้า ก่อนที่รถจะพัง <laughs> เรียบร้อยนะครับผม เราขับไปที่บ้านกันดีกว่า ซอมบี้โอ้โหเมื่อกี้เกือบเหยียบโบลเดอร์ ไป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 ล้อไป <laughs> ล้อดีได้ล้อหลีโอ้โหพี่จัง อะไรพี่จังนี่หว่า งานงอกนะครับเพื่อนๆเลย อาจจะบุกบ้านเราได้นะ ต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับพี่จัง โอเคเก็บของไปก่อน มีน้ำมันไหมเอามาเติมกัน อย่าเพิ่งเข้ามานะพี่จังขอร้องละ โอเคเรียบร้อย ไป
Guess who's back?
อย่าเพิ่งเข้ามานะพี่จัง
I think it's time we figure out who's in charge around here.
หลอกกระทืบจังกระนัดดีกว่าผมว่าแบบมันๆโอเคเดี๋ยวผมอัพเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้น็อตผมเหลือเท่าไหร่ เหลือ10ได้อยู่ ไหนพี่จังวะ พี่จังอยู่ไหน โอเค มาเลยพี่จังพี่จังมาเลย ขอลั่นๆมาแล้วครับ รอตีขึ้นมาเลยฮะ ลงไปนั่นแน่นั่นแน่ เอาละพี่จังจะมาแล้วผม บ้านจะไหม้แล้วจังหวะนี้ โอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว เอาดิเอาดิ
Shit.
เอาดิยังไงยังไง อยู่หลัง มาจากไหนมาจากไหน นี่อ่ะเอาไปหนึ่งนัด เอาที่เตครับมีเตจังหวะนี้ ยังไงครับพี่ อะไรครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเพื่อนเราโอ้โห โอ้โหดูครับจอ ช่วยหน่อย เอาที่เอาที่ เอาที่ เอาที่ เฮ้ยล้มแล้วเฮ้ย ล้มแล้วเฮ้ยล้มแล้วเฮ้ย ติดผมละนี่ไง <laughs>
The weak shall be mighty, motherfucker.
พี่จังเห รอ พี่จังก็เท่านั้นผมบอกเลย <laughs> เจอล่อมา เป็นไงครับ ติดกับฆ่าจนได้ <laughs> มานี่ อุ้ยนี่ไง โอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวตั้งนิดนึง เดี๋ยวเอาของเขามาเก็บก่อนละกัน เฮ้ยไม่ต้อง โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนละกันนะผมอาจจะไม่มันเท่าไหร่นะแต่ว่า คลิปนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับผมขอสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายครับ